สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ บุกถล่มต่อเนื่องกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและยึดอุปกรณ์และเครื่องจักรผลิตอาวุธของฮามาสได้จำนวนมากและวิ่งเข้าใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาปิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนและพบปล่องอุโมงค์ใต้ดินฮามาสอยู่ใต้ห้องนอนเด็กและเปลเด็กอีกแล้วและสภาพฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีราบพนาศูนย์ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องและฉากการสู้รบนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้ทำการยึดพื้นที่โรงงานผลิตอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลได้รายงานไปว่าในตอนกลางคืนที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลนะครับโดยหน่วยรบพิเศษของอิสราเอลได้จับกุมผู้ต้องสงสัยที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับในพื้นที่แคว้นยูเดียและสมาเรียในเขตเวสต์แบงก์นะครับเมื่อวานนี้และจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับฮามาสเพิ่มได้อีกสิบคนรวมยี่สิบสองคนนะครับจับกุมทั่วภูมิภาคสมาเรียและยูเดียในเมื่อวานนี้นะครับ โดยที่หมู่บ้านบิโทเนียในพื้นที่บินายมินนะครับกองกำลังอิสราเอลได้ทำการบุกยึดโรงงานผลิตอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้นำเครื่องกลึงหกเครื่องนะครับที่ใช้ในการผลิตอาวุธของฮามาสยึดได้เรียบร้อยและนำกลับสู่ประเทศอิสราเอลต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือพันธมิตรหรือผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับฮามาสนำไปผลิตอาวุธให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือกลุ่มอื่นๆนะครับที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์มาผลิตอาวุธแล้วมาเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและที่เมืองรามันเลาะกองกำลังอิสราเอลได้ทำการยึดอุปกรณ์จากโรงพิมพ์สองแห่งนะครับซึ่งพิมพ์เอกสารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับและนำเครื่องพิมพ์เหล่านั้นกลับสู่ประเทศอิสราเอลต่อไปนะครับและนำไปตรวจหาข้อมูลเกี่ยวกับการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเพื่อจะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อการบุกเข้าตีหรือจับกุมสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฮามาสต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏโดยกองทัพอิสราเอลก็ทำการกวาดล้างฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์นะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกและหายไปจากเวสต์แบงก์และกาซาให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีจากการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรไม่ให้มาคุกคามสิทธิเสรีภาพไม่ให้มาคุกคามความปลอดภัยของประชาชนชาวอิสราเอลและคนอื่นได้อีกต่อไปแล้วงานนี้กองทัพอิสราเอลก็กำจัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับฮามาสทุกที่นะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามจนสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับฮามาสโดนทำลายและถูกยึดหลายที่นะครับโดยคลิปนี้ก็ยึดได้ที่โรงงานผลิตอาวุธถือว่าเป็นการยึดสถานที่ที่มีความสำคัญกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นำไปผลิตอาวุธให้ฮามาส และถูกกองทัพอิสราเอลยึดได้แล้วก็ไม่สามารถผลิตอาวุธจากเครื่องจักรเหล่านี้ได้ต่อไปนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำการวิ่งยิงกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในภาคเหนือของเมืองคานยูนิสนะครับ ซึ่งเป็นฉากการสู้รบที่ดุเดือดมากๆเลยนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลนะครับบุกเข้าโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูงเหล่านี้นะครับ ที่ประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมโดยทีมรบของพวกเขานะครับ ที่มีชุดยิงกอชุดยิงขอเหมือนกับประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ได้ถืออาวุธประจำกายทั้งอาวุธปืนเล็กสั้นปืนเล็กยาวปืนกลและระเบิดต่างๆนะครับ บุกจู่โจมตำแหน่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองคานยูนิสอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ไม่ว่าตรงไหนที่เป็นที่ต้องสงสัยที่จะมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ในตึกสูงต่างๆเหล่านี้กองทัพอิสราเอลก็จะหันไปกระบอกปืนเล็งไปที่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ เพื่อทำการปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไป และสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับ ด้วยจิตใจที่ลุกลบฮึกเหิมของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและล้างแค้นให้กับชาวอิสราเอลและชาวโลก รวมถึงชาวไทยนะครับ ที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสังหารหมู่ปลิดชีพอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลโดยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลก็วิ่งยิงกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบลืมตาเลยนะครับพี่น้อง จัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในฉนวนกาซาต่อไปนะครับ แม้ว่าจะเจอกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดักเล่นงานก็ตามนะครับ แต่กองทัพอิสราเอลนั้นใจมาก่อนนะครับ ใจสู้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยของอิสราเอลเองนะครับทำให้ไม่กลัวฮามาสแม้แต่น้อยนะครับ ส่งผลให้สามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากด้วยกันนะครับ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนตึกไหนจุดไหนซอกไหนก็ตาม กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็จะถูกอาวุธปืนของอิสราเอลเล็งใส่ตรงนั้นนะครับทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลือทรยองต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนทุกนั้นก็ถึงตัวฮามาสไปแบบนี้นี่เองนะครับ ไปเกิดใหม่ในนรกต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ได้ค้นพบสถานที่ที่ไม่น่าจะมีฐานก่อการร้ายฮามาสและรูอุโมงค์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับ ก็คือสถานที่ที่เป็นห้องนอนเด็กและเปลเด็กที่ตั้งอยู่ในฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสแห่งนี้นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลค้นพบปล่องอุโมงค์ใต้ดินนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ มาสร้างไว้ที่ห้องนอนเด็กและเตียงนอนเด็กแบบนี้นะครับพี่น้องก็เป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องมากๆนะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลนั้นก็แสดงให้โลกรู้นะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าสถานที่ไหนก็ตามที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสามารถกดขี่ข่มเหงชาวปาเลสไตน์ได้ ก็จะสร้างอุโมงค์ใต้ดินหรือฐานก่อการร้ายไว้บริเวณแห่งนั้นนะครับ อย่างเช่นห้องนอนเด็กแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทั้งโรงพยาบาลมัสยิด และอีกหลายที่นะครับ คลินิกก็มีโรงเรียนเด็กน้อยก็มีนะครับพี่น้องศูนย์รับเลี้ยงเด็กก็มีที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสร้างเป็นฐานก่อการร้ายโดยการนำอาวุธยุทโธปกรณ์มาไว้สถานที่ที่ไม่ควรจะมีอาวุธสงครามเหล่านี้นะครับ ซึ่งพอมีกลุ่มเดียวนะครับที่ทำได้ก็คือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับ ตั้งแต่ดูมานะครับพี่น้องในโลกใบนี้ มีแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ใช้สถานที่ที่ไม่สมควรเป็นฐานก่อการร้ายอย่างเช่นห้องนอนเด็กแบบนี้นะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการขุดรูอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้นะครับพี่น้องก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสสมควรทำแบบนี้หรือไม่นะครับแทนที่ห้องนอนเหล่านี้จะเป็นห้องนอนเด็กนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับนำมาเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ก็สมควรที่กองทัพอิสราเอลจะต้องกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นสภาพของฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคานยูนิสนะครับที่เป็นฐานที่มั่นและแหล่งกบดานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ชอบเอาอาคารพลเรือนบ้านเรือนของชาวบ้านปาเลสไตน์ไปเป็นฐานก่อการร้ายนะครับรวมถึงเอาสำนักงานใหญ่ ยู เอ็น เป็นฐานก่อการร้ายด้วยนะครับงานนี้ตรงไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มนะครับทำลายสถานที่เหล่านั้นให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกให้กลายเป็นเถ้าธุลีอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับที่เสียหายยับเยินจริงๆนะครับพื้นที่ในเมืองคานยูนิสของฉนวนกาซานะครับถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเหลือแต่ซากปรักหักพังนะครับไม่สมควรที่จะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ได้อีกต่อไปนะครับจากการทำลายของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากฉนวนกาซานะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามกลุ่มก่อการร้ายคนสุดท้ายของฮามาสนั้นจะต้องหายไปจากแผนที่โลกไม่ให้โอกาสมีลมหายใจอยู่ในโลกใบนี้นะครับเพื่อล้างแค้นให้กับชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสปลิดชีพทำลายสังหารอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มีอยู่ในแผนที่โลกต่อไปนะครับและทำให้เหลือแต่ซากปรักหักพังในบริเวณแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์ที่ฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายอย่างที่เห็นนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินราบนาศูนย์ไปเลยทีเดียวก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ